สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะผม มื้อนี้ก็มาถอนหญ้านะครับท่านผู้ชมครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชม ที่กดติดตามหรือว่าที่กดเข้ามาเบิ่งใหม่นะครับผม นี่คือการถอนหญ้าเอาต้นกล้วยนะครับ ถอนหญ้าออกจากต้นกล้วยนะครับผมนี่ ตอนนี้กล้วยผมมันอายุได้สี่เดือนแล้วนะครับผม ตามที่นับตั้งแต่ปลูกมานะครับ อายุได้สี่เดือนนะครับผม ต้นก็สูงประมาณ อ่าสูงประมาณหกสิบเซนได้นะครับผม สูงประมาณหกสิบเซนได้นะครับ อ่าตั้งแต่ถึงยอดนี้นะครับผม ตั้งแต่ถึงยอดยอดแท่งขึ้นมานะครับ นี่ครับผม สูงประมาณหกสิบเซนนะครับ นะครับ กล้วยก็บ่ถือว่างามนะครับผม เพราะว่าอยู่ในช่วงเอาหญ้านะครับผม เพราะว่าเราปลูกเราก็ต้องเอาเอาหญ้านะครับ เพื่อจะบ่ให้ต้นกล้วย ได้รั่งเกินไปนะครับผม มันก็จะชะลอการเจริญเติบโตนะครับผมของต้นกล้วยนะครับ ถ้าเราบ่ลกหญ้าบ่ถอนหญ้าออก อ่าก็บ่ถือ อ่าก็บ่ถือว่าดีปานใดนะครับ ถ้ามีแต่หญ้าบ่ถือว่าดีนะครับนี่ ก็ต้องมีการเอาหญ้าเอา อ่าปุ๋ยมาใส่ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของต้นกล้วยนะครับผม นี่ก็ถอนหญ้าไปแล้วครึ่งนึงนะครับผมครึ่งแปลงแล้วนะครับ นี่ครับผม อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นำแน่ก็ได้นะครับผม อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องภูผาพาลุยสวนในทำคลิปนะครับผม อ่าข้างหน้าก็จะเป็น แปลงสวนใหญ่นะครับผม อ่าก็ได้ทำการตัดไป อ่าไปบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับผม ก็บ่ถือว่า อ่า นี่นะครับ เพราะว่ากล้วยปีนี้ก็ล้นตลาดเป็นอย่างมากนะครับผม เพราะว่าคนปลูกก็หลายนะครับโดยเฉพาะทั้ง อ่าสวนภูผาก็ปลูกหลายคือกันนะผม แต่ยังบ่ทันมีตลาดรองรับนะนะครับผม ก็ได้ทำการตัดขายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่พ่อค้าแม่ขายเพิ่นจะมารับเอาไปนำนะครับผมบ่ว่าจะ อ่าจัดส่งให้นำนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าปลูกหลายพอสมควรนะครับผมปลูกหลายอยู่ อ่าแต่ละแปลงมันกับ ประมาณ ประมาณเป็นพันหมดแล้วครับผมแต่ละแปลงเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ นี่ก็ล็อกที่ว่าปลูกล่าสุดนะครับนี่ครับ ล็อกที่ว่าปลูกล่าสุด ก็ถือว่าเอาหญ้าเป็นที่สำคัญนะครับผม กับต้นกล้วยนะครับ บ่ให้หญ้ารก เกินไปนะครับผม หญ้ารกบ่ได้นะครับผมนี่ครับ ก็ได้ทำการเอาหญ้านะครับผม ได้ทำการเอาหญ้า ก็ถือว่าสะอาดหูสะอาดตาขึ้นมา อ่าบ่บางไอ้บ่หลายก็น้อยนะครับนี่ครับ เพื่อจะให้ต้นกล้วยได้ แท่งยอดขึ้นไป ได้พัดใบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ ไทยให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับผม เพื่อจะได้กดติดตาม ให้ทางช่องไว้นำนะครับผม ก็ ทางสวนก็ถ่ายไว้ เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ ขอฝากกดติดตามไว้นำเลยนะครับ เพื่อให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปไป อ่าเรื่อยๆนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะครับวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม อ่าผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม